งวดวันที่ 16 พฤษภาคม ตามหลักเลข ออกแค่ 20 กับ 60 ที่ข้าพเจ้าไปเอามา แต่ข้าพเจ้า ก็เอาได้เลขมาเพิ่มท่านบอกว่าเอา 22 มาเป็นตัวประกอบ ตามหลักตอนแรกท่านให้แค่ 20 กับ 60 คือ2ให้ 2 มาหนึ่งครั้ง แล้วก็ให้ 6 มาอีกหนึ่งครั้งข้าพเจ้าคิดแล้วว่าอาจจะเป็น 20 หรือ 60 ที่ข้าพเจ้าเลยเอา 22 มาด้วย เห็นมาออกจากช่องยูทูบของข้าพเจ้าว่า 20 กับ 22 ลืมให้ 6006 นี่คือ ทางที่เอาเลขท่านมาท่านให้ ครั้งแรก 11 ออก 01 19 ท่านให้ตรงกับ 58 แล้วก็ 42 ท่านให้ตรง แต่งวดนี้ท่านให้เลข 2 กับเลข 6 มา ตอนแรกคิดว่าจะออก 2002 กับ 6006 แล้วแต่ท่านให้เพิ่มมา เป็น ว่าเป็นตัวประกอบ 22 ถ้างั้นถ้าไม่อย่างนั้นข้าพเจ้าเอาแค่ 20 กับ 60 มา คนที่ติดตามเลขข้าพเจ้าอาจจะถูกกันเยอะแยะ ไม่ต้องซื้อรายเลขไง ขอ ต่ออีกสัก 2-3 วันงวดต่อไป ช่วยบอกกันทั่วประเทศไทยว่าเลขของข้าพเจ้าช่องข้าพเจ้าเลขเป็นเลขเด่น ที่ออกมา ติดต่อกันแล้วประมาณ4 งวด ใกล้เคียงที่สุดกับตรง โปรด ติดตาม ช่องของข้าพเจ้ากันยา Entertainment เยอะๆหลายๆคนทั่วประเทศ ข้าพเจ้าจะมีกำลังใจเอาเลข จากครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้า มาให้ท่านได้เสี่ยงโชคมีโชคมีลาภกันทั่วหน้า จะได้ไม่ต้อง วิ่งหาเลขต่างจังหวัดวุ่นวายหมด คอยเอาเลขจากช่องของข้าพเจ้า เป็นช่องที่ ให้เลขตรงกับใกล้เคียง มากที่สุด เพราะข้าพเจ้า ถูกมาแล้ว7 ปีเต็มๆ10 ปี ถูกเกือบทุกงวดเฉียดทุกงวด เฉียดหนึ่งแต้มเพราะข้าพเจ้าเล่นโลภเล่นเจาะเอา ซื้อลอตเตอรี่ซื้อแต่ตัวตรงหวังรางวัลที่1กับเลขท้าย2 ตัว ไม่อยากซื้อหลายเลข คืองวดนี้ถ้าไม่ออกตรงก็ผิดไปงวดหลังต้องออกมาตรงแน่นอน แต่ถ้าข้าพเจ้า ซื้อหลายๆเลข คือ6 เลข มุดให้มา20ก็ซื้อ2112 1001กับ22ข้าพเจ้ามีโอกาสถูก เกือบทุกงวด10 ปีนี้มานี่ พระเจ้าเล่นเจาะ ปีนี้2 เดือนนี้ครับเจ้าอยากให้เลข ท่านได้ซื้อกันมีเสียงโชคมีลาภจึง ยอมเปิดช่องยูทูบเบอร์ของตัวเอง เพื่อให้ประชาชนคนไทย ที่ไม่มีที่พึ่งทางการหาเลขมาเสี่ยงโชค ให้ติดตามเลขข้าพเจ้าไปเรื่อยๆ ท่านจะมีโชคมาเอง เหมือนกับที่โรงพยาบาลปทุมธานี ข้าพเจ้าให้19กับ42กับ01วันนี้ก็ให้20กับ22คนซื้อเลข ใกล้เคียงอาจจะถูกกันหลายคน ที่โรงพยาบาลปทุมธานี วินมอเตอร์ไซค์วินแท็กซี่แม่ค้า ในตลาดนัด ในโรงพยาบาลปทุม ของซีก็มีคนถูกไม่ใช่น้อย ไม่มีอาจารย์ใดๆที่ให้เลขมาตรงทุกงวดต้องมีขึ้นมีลง จึงมีความหวัง ซื้อขึ้นซื้อลง ซื้อล่างซื้อบน สลับไปสลับมาเพิ่มหน้าเพิ่มหลัง ถ้าคน มีเงินเล่นเยอะวิ่ง จากเลขข้าพเจ้ามีโอกาส วิ่งละหมื่นอาจมันก็ได้เป็นหมื่นๆต่องวด กด แชร์และบอกกันทั่วๆทั่วญาติพี่น้องทั่วประเทศไทยให้มีญาติพี่น้อง ให้กดมาดูที่ช่องของข้าพเจ้ากันยา Entertainment ให้เลขมาแล้ว4 งวดติดกัน ใกล้เคียงที่สุดกับตรง แล้วก็จะก้าวจะให้ไปเรื่อยๆ ให้ทุกงวดทุกงวดไปเรื่อยๆไม่มีวันหยุด จะมี การไปเอาเลขทุกจังหวัด ศาลเจ้าพ่อทุกจังหวัด ไปวนเวียนไปเรื่อยๆ เพื่อเอามาให้ท่านได้เสี่ยงโชคกัน แต่ศาลเจ้าพ่อจังหวัดปทุมธานีครับเจ้าจะเอาทุกงวดเลยไม่มีการว่าไม่เอา มาเป็นตัวประกอบจากที่อื่นมาบ้าง อาจจะออกล่างออกบน ทั้งสองเลขเลยท่านจะได้มีโชค ถูกหลายชั้นหน่อยขอบคุณมากครับที่ กดติดตามให้กำลังใจ อย่าลืมบอกกันทั่วประเทศไทย ใครชอบนักเสี่ยงโชค กดติดตามช่องของข้าพเจ้า รับรองไม่พลาดเป้า